Bass in your face.
สวัสดีครับ อยู่กับนายดำกับเกม LINE RANGER นะครับผม วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวไมกี้จากโคลโบ Tokyo Revengers นะครับ ในร่าง เก้า ดาว MAX นะครับผม ก็เรามาดูที่ตัวไมกี้นะครับ ตัวไมกี้เป็นสายความว่องไวธาตุไม้นะครับ พลังชีวิตอยู่ที่สิบล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ แล้วก็พลังโจมตีกายอยู่ที่สองล้านแปดในร่าง เก้า ดาว MAX นะครับ ความเร็วในการโจมตีถึง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ถือว่าเร็วมากนะครับ ความเร็วในการเคลื่อนที่ หนึ่งร้อย ถือว่ากลางๆนะครับ ระยะโจมตี สามร้อย ก็ถือว่าอยู่ในโซนแผงหลังนะครับ ก็ใช้ได้ครับ ระยะสร้าง Ranger แค่ สามจุดห้า วิในด้านในร่าง เก้า ดาว MAX นะครับ ก็เราจะมาดูกันที่ skill นะครับ skill แรกนะครับ เป็น skill หมุนตัวเตะก็คือเป็น damage ทะลุอมตะนะครับ แล้วก็ยังเป็นหยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ buff ด้านลบของศัตรูนะครับ หยุดยั้งการยกเลิกผลลัพธ์ buff นะครับ แล้วก็ยังเป็นลดอัตราการหลบหลีกทักษะของศัตรูนะครับ อัตราเออ skill ที่สองนี่ก็คือไฮไลท์นะครับ เป็น skill ที่เพิ่มความแม่นยำทักษะให้กับพรรคพวกเรานะครับ เป็น skill buff นะครับ แล้วก็ยัง reset อัตราการรอทักษะอีกนะครับ เป็น skill ที่ทุกคนตามหานะครับ skill reset ครับผม นี่ครับ อันนี้เป็น skill ไฮเป็นความสามารถ hyper นะครับ ก็คือการหยุดเกิดศัตรู ห้า วินะครับ ก็เป็น skill hyper ที่ดีมากนะครับ ส่วน skill เก้า ดาวนะครับ ถ้าเพื่อนๆอัพไป เก้า ดาว เพื่อนๆก็จะได้มาอยู่สาม สามทักษะนะครับ ก็คือจะเป็นสุ่มหนึ่งในสามนี้นะครับ ก็มีฟื้นพลังก็คือเมื่อตายแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาในเลือด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ฟื้นฟูแร่ธาตุครับ แล้วก็ต้านพายุน้ำแข็ง ต้านการยิงน้ำแข็ง ต้านพายุหิมะนะครับ ก็คือเมื่อเราเล่น พี วี พี แล้วเพื่อนกดน้ำแข็งกดพัดเราก็จะไม่เด้งไปตามเพื่อนเองนะครับ ก็จะยืนอยู่ที่เดิมครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ส่วนเกียร์นะครับ ผมก็ใส่เกียร์ธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็คือคาถาผู้วิเศษจากช่วงคริสต์มาสนะครับ เป็นเกียร์คริสต์มาสหกดาว ก็เพิ่มพลังโจมตีกาย แล้วก็เพิ่มพลังชีวิต แล้วก็มีต้าน skill เข้ามานิดหน่อยนะครับ อันที่สองนะครับ ก็เป็นพลังชีวิต อัตราการหลบ skill ต้าน skill แล้วก็จะเน้นไปที่ต้าน skill กับอัตราการหลบ skill นะครับ อันที่สามก็คือเพิ่มความแม่นยำนะครับ อัตราการใช้ skill แล้วก็อัตราการหลบ skill นะครับ option สี่ก็จะเป็นลดแร่ธาตุนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่เกียร์เท่าที่มีนะครับ โอเค เราไปดูกันที่ stage หลักกันเลยครับผม อ่า เดี๋ยวเรามา อ่า ตืดๆ เดี๋ยวมาลองดู โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูไมกี้นะครับ ว่าจะทำผลงานได้ดีหรือเปล่านะครับ นี่เอาไปตัวเดียวเลยครับผม อืม ออกมาตัวแรกก็ buff skill สองเลยนะครับ นี่ buff skill สองครับผม skill แรกยังไม่ออกนะครับ โอเค อืม skill สองอีกแล้วนะครับ skill แรกยังไม่ออกเลยนะครับผม โจมตีก็ถือว่าเบามากนะครับ นี่ skill แรกครับผม skill ที่สอง นี่ skill แรกครับผม ก็ damage ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับ ใน skill แรกนะครับ สองครั้งครึ่งหลอดเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคไปอีกแล้ว เอามาอีกตัวครับ นี่ skill ที่สอง skill นี่ skill แรกนะครับ ความเท่ผมให้เต็มสิบเลยนะครับ buff skill สองนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ พี วี พี ดีกว่านะครับเพื่อนๆ ก็ผมรู้สึกว่า collabo นี้ ตัวไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า skill นี้ที่จากที่อ่านค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ พี วี พี ดีกว่าครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวทีมนี้แล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป อ่า โอเค ดับเรนเจอร์มาประมาณนี้นะครับ แต่ว่าจะใช้ทีมเดียวนะครับ นี่มาถึงก็ buff ให้เพื่อนๆเลยนะครับ โอเค skill แรก โอ้โห ถือว่าแรงมากเลยนะครับ จะจัดการได้ไหมครับ พายุมาแล้วก็พายุกลับนะครับเพื่อนๆ แล้วก็แช่แข็งไปครับ ไฟพีกนิดหน่อย น้ำแข็งแล้วก็โอเค ก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ ก็ อยู่ที่เพื่อนๆไปพิจารณานะครับ ว่าชอบตัวนี้หรือไม่นะครับ ไม่ต้องไปฟังคนอื่นนะครับ ว่าตัวนี้ดีไม่ดียังไงอยู่ที่เราชอบนะครับ ถ้าเราชอบเราก็มาใส่ทีม เพราะว่าโคลาโบมันมีแค่มาแค่หนึ่งเดือนแล้วมันจะไม่มาอีกนะครับ ตัวโคลาโบยังไงก็เก่งกว่าตัวธรรมดานะครับ ถึงแม้บางตัวจะอาจจะเก่งน้อยกว่าตัวธาตุแสงธาตุมืดนะครับ แต่ถ้าเราชอบก็เอามาใส่ได้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มาให้ดูแค่นี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังมี บัฟคู่เทพนะครับ เหลือยี่สิบชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็สามารถไปเปิดกันได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องน้องใหม่ช่วงนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ